หยุดถ้าคุณยังวนเวียนอยู่กับอดีตที่เจ็บช้ำและเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันจะไม่หายไปจากคุณแน่นอน และที่สำคัญถ้าคุณยังไม่หยุดคุณจะไม่มีวันเจอรักที่แท้จริงแน่นอน วันนี้ครูเมแกนจะมาบอกเคล็ดลับที่ทำให้คุณก้าวผ่านอดีตได้อย่างมั่นใจ และจะสามารถกลับมารักตัวเองได้อย่างเต็ม 100% เลยค่ะ ข้อแรกหยุดย้อนกลับไปโทษตัวเอง หยุดย้อนกลับไปซ้ำเติมความคิดของตัวเอง หรือการกระทำเดิมๆของตัวเอง หยุดโทษตัวเองค่ะ คุณต้องยอมรับว่าคุณไม่ได้ผิดที่โทษเขา คุณไม่ได้ผิดที่เลือกเขา แต่คุณผิดที่มันเกิดความผิดพลาดขึ้นมาแล้ว คุณยังใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้นานเกินไป 2. เลิกหวังว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงไม่มีทางเป็นไปได้ค่ะ อาจจะเป็นได้ชั่วพักชั่วครู่ แต่ทุกอย่างก็จะกลับมาเหมือนเดิม ถ้ามันไม่ได้ทำออกมาจากใจและความรู้สึกของเขาจริงๆ เขาไม่ได้อยาก แต่คุณเป็นคนอยากให้เขาเปลี่ยนค่ะ 3. ลงทุนกับตัวเองข้อนี้สำคัญมากๆ ลงทุนกับการเรียนรู้ ลงทุนกับการพัฒนาตัวเอง ลงทุนกับความสวย ลงทุนกับความคิดทัศนคติ ผู้คนรอบข้างทุกอย่าง คุณจงลงทุนในคนคนนี้ค่ะ เชื่อเถอะค่ะว่าคุณสวยขึ้น คุณดูดีขึ้น ความมั่นใจมันจะเพิ่มให้คุณเองโดยอัตโนมัติ ซึ่งครูเมแกนเป็นมาแล้วค่ะ และสุดท้ายจงเชื่อมั่นว่าคุณคู่ควรกับคนที่ดี ชีวิตที่ดี สิ่งที่ดีที่สุดและความรักที่ดีที่สุดแน่นอน จงปลูกฝังความเชื่อนี้ไว้กับคุณนะคะ และคนที่ใช่จะไม่มีวันทำให้คุณเจ็บใจซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะ และวันนี้ถ้าคุณพร้อมที่จะก้าวออกจากอดีตไปด้วยกันครูเมแกนมีคอร์สว่า Stand Again ลุกขึ้นมาอย่างผู้หญิงทรงพลัง สวยมีเสน่ห์มั่นใจอีกครั้ง ครูเมแกนตั้งใจมากๆ กับการถ่ายทอดวิธีการกระบวนการต่างๆ จนทำให้ครูเมแกนมีวันนี้ได้ อย่าปล่อยให้ความผิดพลาดในอดีตมาทำลายคุณค่าในตัวคุณลงไปอีกเลยนะคะ เรามาเริ่มต้นใหม่ ปลดล็อกอดีต ออกแบบปัจจุบัน รังสรรค์อนาคต สนใจทักมาสมัครเรียนได้ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ เพราะครูเมแกนเชื่อว่าทุกคนคู่ควรกับความรักที่ดีที่สุดค่ะ